สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นข่าว Update ปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์นะครับในวันที่ 14 เดือน 8 หรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่าย2โมงครึ่งเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 1 ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมา logout ก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับอีกทั้งถ้าใครที่เป็นสายชอบเคลียร์ก่อนที่จะรีเซิร์ฟเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็แนะนำให้มาเคลียร์ไวขึ้นอีกหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูล Update นะครับผมขอแทรกอีเวนต์นิดนึงแล้วกัน ก่อนหน้านี้ที่ทีมงานเขามีประกาศล่วงหน้าไปแล้วนะครับว่าจะมีอีเวนต์ cross กันระหว่าง 2 เกมของ 7 บาป Grand Cross แล้วก็ 7 บาป Idol นะครับ ซึ่งตอนนี้อีเวนต์มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมมาแจ้งเผื่อใครที่ไม่ทราบนะ เพราะอีเวนต์นี้ถ้าเพื่อนๆทำตามที่เขากำหนดนะครับ จะได้รับเพชรเพิ่มเติมอีก 30 เม็ดเลยสำหรับใครที่เล่น 7 บาป Grand Cross นะครับ ซึ่งวิธีเข้าร่วมก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆยืนยันว่าเราเนี่ยมี ID ของ 7 บาป Idle Adventure แค่นั้นเองนะ ในส่วนของระยะเวลาครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 8 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 26 เดือน 8 เวลา 8 โมงเช้าครับ ก็หลังจากที่เราเข้าโรงเตี๊ยมนะ ให้เพื่อนๆสังเกตไอคอนด้านซ้ายมือครับ มันจะมีรูปดัตที่เป็นไอคอนของ 7 บาป Idle Adventure อยู่นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าหน้าต่างอีเวนต์ด้านขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เข้านะครับ ให้เพื่อนๆไปดูโค้ดของเกม 7 บาป Idle Adventure ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เพื่อนๆก็เพียงแค่โหลดเกมเข้าไปเล่น ส่วนวิธีตรวจสอบ ID เนี่ยก็ง่ายๆแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆเข้าเกมนะครับ ผ่าน tutorial นิดหน่อย แล้วก็กดปุ่ม 3 ขีดด้านขวาบนนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้าต่างนี้เพื่อนๆ แล้วก็กดที่ Game Setting ครับ แล้วก็กดมาที่ Account นะครับ ตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถกด Copy แล้วก็เอาไป paste วางในเกม 7 บาป ทางไอคอนในโรงเตี๊ยม เพียงเท่านี้ก็จะได้รับเพชร 30 เม็ดแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะอ่ะโอเค ก็สำหรับข้อมูลอีเวนต์แรกจบไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล Update ของสัปดาห์นี้ดีกว่าว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ในส่วนของ Update ปิดปรับปรุงวันที่ 14 เดือน 8 นะครับ สิ่งที่ Update เข้ามาหลักๆจะมี 2 อย่างครับ โดยอันแรกจะเป็นกิจกรรมใหม่ กิจกรรมลูกเต๋า Festival สงครามศักดิ์สิทธิ์ 5.5 ปี Global การสำรวจยังไม่จบ โดยอีเวนต์นี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ จะเริ่ม 14 เดือน 8 หลังปิดปรับปรุง ไปจนถึงวันที่ 28 เดือน 8 ก่อนปิดปรับปรุงนะครับ โดยคอนเทนต์นี้เพื่อนๆจะต้องทำการไปเก็บรวบรวมลูกเต๋านะครับ ซึ่งจะได้จากสงครามบอสกิจกรรมถ้ำฝึกตนหอคอยโซกเรสแล้วก็สงคราม final boss นะครับ โดยเราจะสามารถสะสมได้สูงสุดวันละ 30 ชิ้นนะครับ ให้เราทำการใช้ลูกเต๋าสำรวจเพื่อทอยลูกเต๋าแล้วก็สำรวจไปกับน้องเพอร์ซิวัลนะครับสำหรับอีเวนต์นี้น่าจะเหมือนอีเวนต์เศรษฐีเกมเศรษฐีแล้วมั้งเหมือนทอยเต๋าว่าเราจะขยับเดินได้กี่ช่องนะครับแล้วก็จะสามารถรับของรางวัลตามช่องที่เราตกได้นะ แล้วก็หลังจากที่เราเคลียร์ครบ ขั้นที่กำหนดก็จะสามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับในส่วนของของรางวัลเพิ่มเติมก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะในส่วนรายละเอียดกิจกรรมนะครับมันก็จะมีช่องหลักๆอยู่ 3 อย่างนะครับอันแรกจะเป็นกิจกรรม Spin Surprise นะครับถ้าเรามาตกช่องนี้นะครับเราจะสามารถหมุนรูเล็ตเพื่อรับของรางวัล Spin Surprise ได้นะครับส่วนอย่างที่ 2 จะเป็นกิจกรรมต่อสู้ในป่านะครับจะเป็นรูปดาบไขว้จะต้องเอาชนะโดยการทอยเต๋าให้ได้จำนวนมากกว่าศัตรูนะครับเมื่อชนะจะได้แต้มสะสมแต่เมื่อแพ้กิจกรรมจะสิ้นสุดโดยไม่ได้รับบทลงโทษใดๆกรณีที่ผลเสมอกันก็จะทำการแข่งอีกครั้งครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเตือนภัยลมแรงนะครับเราก็จะโดนพายุลูกใหญ่สุ่มพัดไปยังช่องอื่นครับในส่วนของรางวัล Spin Surprise นะครับหรือว่าไอคอนอันแรกอันนี้นะของรางวัลที่มีโอกาสได้เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆที่สำคัญมีเพชรด้วยนะแต่ตรงนี้เนี่ยเขามีขีดจำกัดอยู่นะครับเขาบอกเลย limit รับของรางวัลแต่ละอย่างเนี่ยสูงสุดเพียงแค่อย่างละ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับโอเคก็ในส่วนของกิจกรรมแรกจบไปครับถัดมากิจกรรมที่ 2 จะเป็นสงคราม Final Boss Return ฉลอง 5.5 ปี Global นะครับโดยบอสที่มา rerun รอบนี้เนี่ยจะเป็น4จตุรเทพเผ่านางฟ้า sariel กับทามิเอลครับในส่วนของรางวัลจะมีแยกหลักๆเป็น 3 อย่างนะครับอย่างแรกรางวัลสกอร์ถ้าเพื่อนๆเก็บแต้มครบตามที่กำหนดนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้ซึ่งของรางวัลที่สำคัญที่สุดนะก็คือแต้ม 10,000 เพื่อนๆจะเป็นการ Artifact 5.5 ปี Global นะครับใบสุดท้ายใบที่ 5 นะครับจะอยู่ตรงนี้นะใครที่ตอนนี้เก็บมา4ใบแล้วหาใบที่ 5 ไม่เจอเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังไม่ถูกเอาเข้ามานะมันเพิ่งมาพร้อมกับ Update ครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้า Season Final Boss นะครับของที่สามารถแลกได้ก็จะเป็น list ตามนี้เลยนะครับก็ใครที่ขาดอะไรอยู่ก็สามารถมาแลกได้นะซึ่งของที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่มี costume Final Boss ของ sariel กับทามิเอลเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่เพื่อนๆควรจะแลกขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ถัดมาครับกิจกรรมบูธเทศกาลประลอง Festival ครบ 5.5 ปี Global นะครับก็กลับมาอีกครั้งซึ่งก็คือกิจกรรมเอาชนะในศึกเทศกาลประลองนะครับเพียงแค่เพื่อนๆชนะให้ครบ 12 ครั้งในสัปดาห์ที่กำหนดก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะโดยสัปดาห์ที่1นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 หรือว่าหลังปิดปรับปรุงเลยครับไปจนถึง 20 นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ 2 จะเริ่มในวันที่ 21 ไปจนถึง 27 ครับ แล้วก็สุดท้ายครับในส่วนของกิจกรรมต่อสู้ rerun แม้จะตกต่ำถึงขีดสุดนะครับอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100% เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดกันด้วยนะ อ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ที่จะถูก Update มาในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับในส่วนของการ Artifact ครบรอบ 5.5 ปีนะครับเดี๋ยวผมขอมาทวนให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าไอ้การ์ดทั้ง 5 ใบนี้เนี่ยมันจะได้จากคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยจะได้ตามเก็บให้ครบนะครับก็สำหรับใบแรกสุดครับจะอยู่ที่ Palace Boss กิจกรรมครับโดยคอนเทนต์ Palace Boss กิจกรรมมันจะมีของรางวัลเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ 15 รอบนะครับจะได้รับการ์ด Artifact ครบ 5.5 ปีใบที่ 1 นะครับอยู่ตรงนี้นะ ถัดมาใบที่ 2 ครับ จะอยู่ที่กิจกรรมเดียวกันเลย แต่ว่าอยู่ในศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรมครับ เพื่อนๆจะต้องไปฆ่าสัตว์พื้นเมืองนรกนะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบไปแลกในศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะสามารถแลกการ์ด artifact ใบที่ 2 จากคอนเทนต์นี้ได้นะครับ ถัดมาใบที่ 3 จะอยู่ในพาเลทบอสกิจกรรมเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าจะเป็นในศูนย์แลกเปลี่ยนของบอสบาลูจานะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปตบบอสบาลูจา แล้วก็เอามาแลกใบที่ 3 ตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาใบที่ 4 ครับ จะอยู่ที่กิจกรรมเทศกาลดอกไม้ไฟลีโอเนสนะครับ โดยกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะต้องทำการไป craft พลุนะครับ อย่างน้อยทั้งหมด 6 อัน แล้วนำไปบริจาคให้หมู่บ้านครับ หมู่บ้านที่ 2 ตรงนี้นะ บริจาคให้ครบ 6 ครั้งครับ เพื่อนๆก็จะสามารถรับการ์ด artifact ใบที่ 4 ได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยทำพลุเลยเนี่ยณตอนนี้จะยังสามารถบริจาคกิจกรรมนี้ได้ครบ 6 หมู่บ้านอยู่หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเพื่อนๆบริจาคครบ 6 หมู่บ้านก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติม 10 เม็ดนะ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เพื่อนๆได้การ์ด artifact เนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้วนะ ก็สำหรับใบที่ 4 นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาใบสุดท้ายครับ นี่เลยสงคราม ไฟนอลบอสรีรันนะครับ เก็บให้ครบ 10,000 แต้ม ก็จะสามารถรับการ์ด artifact ใบที่ 5 ใบจบของเซตนี้ได้นะ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าควรจะเก็บให้ครบนะครับ เพราะความสามารถเซตเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นสามัญของเผ่าเทพอสูรเลยนะ ความสามารถของมันก็คือเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรสูงสุดที่ 5%นะครับ และเมื่ออัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff จะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูได้สูงสุดถึง 10%ครับ อ่ะโอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ของเกม 7 บาปในสัปดาห์นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกด like subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。